บท บทที่สิบสอง ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสาวา หานังจตุสัจจาภส สะพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตัน หังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเก เตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลชเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพนุ สัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโย ปิติภาคสมิงโมคลาโนจะวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทะ ราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตเกเกสโกปิติคาคสมิงสุริโยวะปะผังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุ ปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตะ วาทโกโสไมหังวะทเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโรปุญโญอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานาลา เตติ ละกามะมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวะเก สาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาจลันตาสีลเตเชนะอัง คะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมเมตตาสุตตกังทะชัก ขังปัจจโตอะ อาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันโถโม ระปริตัญจะอาถานาติยะสุตตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปการันติ สันติตา ชินานา นาวระสังยุตาสัตตาปาการะลังกตา วาตปิตตาทสัญชาตาพาหิรัน ขัตตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอะนันตชินะเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสถาสัมพุทธปัจจเร ชินะปัญจ ระ มัจจันหิวิหรันตังมหิตะเลสถาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมักโตสุขุตโตสุรักโคชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปะลิโตจารามิชินะปัจ ชเรติ พาหุงสหัสสะภ สัพพพินิจมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคราชเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมะพิยุต ติตสัพพรัน รัต ติงโครัมปนาลาวกะมัคขมะทัตทยักขังขันตีสุทันตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงขะชวรังอาติมัตตภูตังทาวกิ จะกมะสวินาสุธารุนันตังเมตัมผุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขะ ขมติหัตถสุธารุนันตังทวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตถมุทรังอิ วะ กัปพินียาจินจายะทุตถวจนังชะ นกาย มัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจะกวะทะเก ตุงวาทาภิโรปิมตนังอติ อันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิถิง ปุเตนะเทระภุชเคนะปะ ตมาปยันโตอิ ทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภูจเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิ จุติมัต ถุ ชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอเตปิพุทธชยมังคลาอัตถคาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิ จุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคะ เมยนโรสะปัญโยมหาการุณิโกนาโถอิตายะสัพพปานินังปูเรตวา ปารมีสภาปัตโตสัมโพธิงมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิ วัฒโนเอวังตวังอิชโน โหหิชยันสุชยมังคะเล อะ ปราชิตปัลลังเกสีเสปทะวิโปคะเรอะภิเสเกสัพพพุทธานังอัป อักอปัตโตปะโมทติสุนขันตังสุมังคลังสุปะ ภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิตถังพรัมม จาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณีทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลพันตัตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังระขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา เวนัสถาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสถาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสถาโส ทีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวัน เต ปูจิตาโสทิงกโรนเตตะวิหาร มันทะเลเทราจะมัจฉานวกาจะภิกขโวสาม สารามิกาทานะปฏิ อุปาสกาขามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะละภุชาเยปิจะอันทะสัมภา สัมภ วาสังเสตชาตาอะทะโวปะปาติกา นิยานิกังธัมมะวรังปะ ติจจเตสเพปิทุกขัสสะ กะโรนตุสังขนัง ทาตุจิรังสตังธโมธัมมัทธราจะ ปุคลาสังโฆโหตุ สมัคโควะอัตถยาจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัมธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุตติง สัมมาปุเนยามธัมเมอริยปเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปินานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปเวชชันโต กาเลเทโวปะวัสสตุบุตติง ภาวะภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตชังนิจจัง รักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปตาจะนิทุขาพยปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพ ปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสัต ทิยาทานังททันตุสัท ทายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิ ระตาโหนตุขัดฉันตุเทว เทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ สัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุ โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระประสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ